สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมกฤษณพลคังดงเคงนะครับครับท่านผู้ชมครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็หนีน้ำท่วมขึ้นมาอยู่ที่สตูของ INTV อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ กรุงเทพเกิดภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเราก็ยังมีธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่น่าสนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ลองค้นหาและตัดสินใจที่จะก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจนี้ อีกนะครับซึ่งนั่นก็คือบริษัทไทม์ลี่จำกัดนะครับและบุคคลที่นั่งอยู่กับผมในวันนี้นะครับนั่นก็คือประธานกรรมการคุณกนกพรแซ่ตังนะครับและก็คุณยุทธพิชัยชาญเลขานะครับที่ปรึกษาพิเศษนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องเรียนถามก่อนครับว่าที่มาที่ไปของไทม์ลี่นี่เป็นมายังไงครับ คุณกนกพรครับ
ค่ะก็บริษัทไทม์ลี่นะคะ
ครับ
ก่อตั้งมาจากแนวคิดที่ว่า
ครับ
เดิมทีเดียวเนี่ยตัวคุณก้อยเองขออนุญาตเรียกคุณก้อยนะคะ
ครับ อืมครับ
ตัวคุณก้อยเองเนี่ยเคยทำธุรกิจเครือข่ายมานะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมา
อืมครับ ครับ
ก็คิดว่าวันนี้อยากจะคืนในสิ่งดีๆที่เราได้รับมา
ครับ
กับสมาชิกทั่วๆไปก็เลยทำให้วันนี้ตัดสินใจว่าเปิดธุรกิจเครือข่ายค่ะ
ครับ ครับครับครับแล้วดึงคุณโดโด้มาได้ไงครับเนี่ย <laughs> ครับ
ค่ะคุณโดโด้นี่ก็เป็นอะไรที่ทำงานร่วมกันมา
ครับ
อืมครับ
นานแล้ว
ครับ
ครับ
ก่อนที่จะทำ
ครับ
คือเคยทำธุรกิจในเรื่องของ เทควันโดมาด้วยกันครับ
อืมครับอ๋อเคยทำธุรกิจด้วยกันมาก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับแล้วคุณ โดโด้นี่รู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไหมครับ
รู้จักครับ
รู้จักมาก่อนใช่ไหมอืมครับ
ครับผม ก็รวมทั้งถึงตอนเรียนก็ได้ทำวิทยานิพนธ์และศึกษากับเรื่อง
อืม
MLM โดยเฉพาะเลยครับ
อืมเรามีความรู้ทางด้านนี้มาก่อน
ใช่ครับ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับเมื่อศึกษาเข้าธุรกิจ MLM ช่วงนั้นครับ
จริงๆ MLM เนี่ยคือ Multi Level Marketing นะครับมันก็คือการตลาดอย่างหนึ่งเป็นช่องทางการตลาดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองเป็นการตลาดที่ไม่ผ่านคนกลางจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะตัดพ่อค้าคนกลางไปถึงเอาเขาเรียกว่าเอาราคาส่วนต่างเหล่านี้มาจ่ายคืนให้กับสมาชิก
ครับ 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 อืม
นะครับเพราะว่าศึกษาตรงนี้แล้วมันก็เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ใหม่ของ
ครับ ครับ ครับ
การตลาดในอนาคตข้างหน้าซึ่งในอเมริกาเนี่ยในมหาวิทยาลัยมิสซูรีเนี่ยเขาเปิดสอนกันเป็นคณะเลยนะฮะ
ครับ อืมครับคือธุรกิจเครือข่ายนี่ต้องยอมรับครับว่าแม่อเมริกานี่เป็นต้นแบบจริงๆ
ครับผม ถูกต้องครับ
ครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชากรเป็นจำนวนมาก
ใช่ครับ
อืมครับคุณกนกพรครับเราเรียนรู้ธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนึกยังไงมาเปิดบริษัทเองตรงนี้ครับ
ก็ 21 ปีอย่างที่
ครับ
ผ่านมานะคะอย่างอยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย
ครับ
ก็ เราเห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
หลายคนที่เข้ามาในธุรกิจนะคะ
ครับ
ทุกคนต้องการความสำเร็จหมดแต่สุดท้ายเนี่ยความสำเร็จ
ครับ
ไม่สามารถตอบโจทย์ได้คนซะส่วนใหญ่ก็คือณปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ก็มีเพียงแค่ไม่ถึง
อืม
5% ที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
วันนี้เราคิดว่าความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่เราเดินมาเนี่ย
ครับ
นะคะ ในสิ่งที่เราเห็นว่าถ้าเราจะทำธุรกิจตัวหนึ่งให้สำเร็จเนี่ย
ครับ
ต้องมีวิธีทางทิศทางอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
อย่างเช่นวันนี้สิ่งที่คุณก้อยมองเห็นมาก็คือหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าตัวเราเนี่ยอยากทำธุรกิจเครือข่ายที่ยั่งยืน
ครับ
อันดับหนึ่งนะคะจะต้องมีสินค้าที่ดีและตอบโจทย์ได้ชัดเจนนะคะแล้วก็สินค้าเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่ไม่แพงจนเกินไปนะคะ
อืม ครับ ครับ
อันนี้สำคัญที่สุดเสร็จแล้วเราก็กลับมานั่งดูว่าแผนการตลาด
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยเป็นแผนการตลาดที่จ่ายได้ไหม
ครับ อืมครับ
มีผลตอบแทนยังไงบ้างนะคะ
ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยแผนการตลาดที่เราเห็นกันอยู่ก็คือ ตอบโจทย์ได้ดีเป็นแผน binary แต่เรามาใช้ในธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคได้
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้แล้วก็อีกอย่างในเรื่องของระบบ
อืมครับ
วันนี้เรามองดูว่าถ้าระบบเราดีเนี่ยทุกอย่างโอเคหมด
ครับ
เราก็เลยคิดว่าตรงนี้ทำให้เราตัดสินใจว่า พร้อมแล้วที่จะเปิดธุรกิจเครือข่ายเพื่อให้
อืม ครับ
คนทั่วๆไปนะคะ
ครับ
ที่สามารถทำเครือข่ายแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง
อืมครับครับคุณโดโด้ครับเมื่อคุณก้อยไปชวนหรือเปล่าครับให้เข้ามาร่วมกันตรงนี้
ครับ
หรือ
คือจริงๆผมสนิทกับคุณก้อยมานะครับแล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้เคยเข้าไปร่วมคลุกคลีมาตลอดไปดูงานของเขามาตลอดจนวันหนึ่งที่คุณก้อยมาทำบริษัทไทม์ลี่นี้นะครับแล้วก็ตั้งบริษัทจนแบบว่าเป็นชัดเจนและเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ยังไง ครับ ครับ อืม ครับ
เมื่อนั้นเนี่ยคุณก้อยก็ได้มาคุยกับผมแล้วมีโอกาสได้คุยกัน
ครับ
เขาเรียกว่าจุดประสงค์เดียวกัน
ครับ
นะครับในการทำงานแบบ MLM ก็เลยเข้ามาร่วมงานด้วยกัน
อืม
ครับ
ครับก็เลยเข้ามาร่วมงานด้วยกันโดยเป็นที่ปรึกษา
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่คุณว่ายบอกว่าส่วนมากเนี่ย5%เท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็แผนการตลาดส่วนใหญ่
อืมครับ ครับ
มีไว้แต่อาจจะแตะต้องได้ยากหรือเป็นจริงได้ยากเพราะฉะนั้นแผนการตลาดที่ทำที่คิดขึ้นมาเป็นแผนการตลาดที่เป็นจริงได้
อืม อืมครับ อืมครับ
ทุกคนสามารถทำได้จริงๆ
อืมครับครับคือทุกคนสามารถทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้
นะครับ ถูกต้องครับ
อืมครับ
ครับ
คุณก้อยครับ
ค่ะ
ทราบมาว่าอยู่ธุรกิจเครือข่ายมานานภาพลบของธุรกิจเครือข่ายก่อนหน้านี้ต้องมีอย่างแน่นอนเราถึงออกมาเปิดบริษัท
อืม
ตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อต้องการล้างภาพลบ ที่แย่ๆของธุรกิจหรือเปล่าครับ
ค่ะคือต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวคุณก้อยเองก็หนึ่งในนั้นที่
ครับ ครับ
มองอะไรลบมากแล้วก็กลัวก็คิดว่าวันหนึ่งนะคะถ้าตัวเอง
อืม
ได้
ครับ
ตาม จุดประสงค์ที่ตัวเองขณะที่ตัวเองทำธุรกิจเครือข่ายในฐานะผู้นำหรือแม่ทีมนะคะ
ครับ
ถ้าพอถึงจุดจุดหนึ่งก็คือหยุดกลับไปพักผ่อน
ครับ
มีบ้านมีรถมีเงินเก็บ
ครับ อืม
นะคะก็คือจบแล้วจะถอยหลังออกจากธุรกิจเลย
ครับ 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 คือช่วงนั้นเรายังเป็นนักธุรกิจอยู่
ค่ะ
อืมครับ
แต่พอถึงจุดจุดนั้นนะคะก็มาถึงพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กลับเข้าไปพักผ่อนตามเจตนารมณ์ของเราแต่พอเราย้อนกลับมาในธุรกิจเครือข่าย
ครับ ครับ
สิ่งที่คุณก้อยมองเห็นนะคะ
ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างก็คือ ต้องบอกเลยว่า น่าจับตามองว่าทำไมธุรกิจเครือข่ายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรากลับไปมีความคิดอีกรูปแบบหนึ่ง
ครับ
ทำงานอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยน่าจะพลิก
อืม
พลิกหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยให้กลับมา
อืมครับ ครับ
จากเขาเรียกว่าจากดำเป็นขาวได้และโดยที่ในธุรกิจเดียวกันเราก็เลยคิดว่าวันนี้
อืมครับ ครับ
ต้องบอกก่อนว่าคุณก้อยทำธุรกิจเครือข่ายตรงนี้นะคะ
ครับ
อันดับที่1มาจากอุดมการณ์เลย
อืมครับ
อันดับ อันนี้ก็คืออุดมการณ์มาเป็นสำคัญแล้วว่าวันนี้เราจะทำธุรกิจเครือข่ายของ Timely นะคะเป็นธุรกิจเครือข่ายอย่างแท้จริง
อืมครับ อืม
กับผู้บริโภคทุกคนเนี่ยสามารถใช้สินค้าได้
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ครับครับคุณโดโด้ครับก่อนหน้านี้พอทราบข่าวไหมครับว่าธุรกิจเครือข่ายขายตรงนี้มี
ครับ มันเป็นอย่างนี้ครับสีขาวสีเทาสีดำ
ไม่ดี เออ อืมครับ
นะครับแล้วมันมีอย่างนี้จริงๆด้วยคือมันเอาง่ายๆว่ามันที่มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเกิดการลอกเลียนแบบมาไม่ครบ
ครับ อืมครับ
คืออย่างที่บอกมันมาจากอเมริกา
อ่าครับ
ถูกต้องไหมคนนำเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไม่รู้จะบอกยังไงว่า MLM มันคืออะไรก็
อืม ครับ อ่าครับ
ทำง่ายๆซะเลย
ครับ
การทำง่ายๆบริษัทอื่นนะครับมันเลยในที่สุดกลายเป็นการหลอกลวง
อืม
หรือการเล่นมันนี่เกม
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
คือมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ครับ
ใช่ครับมันจะอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ก็ได้มันนี่เกมก็ได้หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นการบางที่นะครับเราไม่ขอพูดถึงอาจจะเป็นการฟอกเงินก็ได้
ครับ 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 ครับขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของคนใช้เปล่า
ถูกต้องก็ไม่ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของเจ้าของบริษัท
ครับ เออเจ้าของบริษัท
ว่าจะเปิด MLM นั้นมาเพื่ออะไร
ครับ อืมครับ
นะครับบางทีเขาไม่ได้เอาสินค้าที่มีคุณภาพมาแต่เอามาเพื่อเล่นเกมมันนี่เกมหรือบางคนเอาสินค้าคุณภาพมาแต่
อืมครับครับ
อาจจะแบบว่าช่องทางการทำงานไม่ได้จริงเพราะต้องการเอาผลประโยชน์มากกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งขาวเทาและดำแต่เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยนะครับที่เปิดมาเนี่ยรับรองว่าเป็นขาวแน่ๆ
อืมครับ อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราแน่นอนครับเราจะเจอคนที่เข้ามาในธุรกิจของเราเราก็จะกลัว
ครับ
กันแบบว่าเฮ้ยที่นี่เป็นยังไงของจริงหรือเปล่าเปิดมาแล้วเดี๋ยวจะหายไปหรือเปล่านะครับหรือว่าเปิดมาแล้วเราแบบว่าจะมาหลอกคนเข้ามาเยอะๆแล้วก็
ครับ
ไม่ครับที่นี่เราสินค้ามาอันดับหนึ่งถูกต้องไหมครับคุณก้อย
อืม ครับ
ค่ะ
สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็เพื่อให้ผู้บริโภคใช้ได้จริงๆเขาเรียกว่าเป็นสวิชแบนจากการที่คุณจะต้องไปซื้อตาม
ครับ
convenience store หรือห้างสรรพสินค้าคุณมาซื้อจากเราแล้วคุณมีรายได้เพิ่ม
อืม ครับ ครับ
นะครับเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้มีคุณภาพราคาเหมาะสม
อืม อืม
และเกิดรายได้จริง
ครับ
นี่คือเป็นสีขาวจริงๆครับ
ครับคือตามหลักของธุรกิจขายตรงคือสินค้านำมาอยู่แล้วอืมครับครับคุณก้อยครับ
ใช่ครับ
หลังที่อยากเราตั้งใจที่จะทำบริษัทตรงนี้ขึ้นมานโยบายแรกที่เราวางไว้ ของไทม์ลี่นี่เราวางยังไงบ้างครับ
ก็นโยบายแรกนะคะคือ concept แรกเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ เราจะใช้สินค้านำก่อนเลย
อืมครับ
ก็คือพอเราวาง concept เสร็จปุ๊บสินค้าเนี่ยจะต้องเป็นสินค้าที่ จำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันก่อน
ครับ
นะคะ
อืม
ก็คืออย่างเช่นสบู่ผงซักฟอกนะคะ
ครับ อืม
ตัวนี้จะเป็นสินค้าที่ยังไงทุกคนก็ต้องใช้นี่คือ concept ตอนแรกเลยนะคะ
ครับ
และหลังจากนั้นเรากลับมาวิเคราะห์ดูว่าวันนี้แผนการตลาดเนี่ยทำยังไงให้สมาชิกได้เงิน
อืมครับ
อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญเลย
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเราวางแผนในเรื่องของสินค้าเสร็จปุ๊บเราก็มาวางแผนเรื่อง ในเรื่องของตัวแผนการตลาด
ครับ
เราพอวางแผนเรื่องของแผนการตลาดจบเรียบร้อยนะคะเราก็เชิญผู้นำเนี่ย เข้ามาวิเคราะห์ดูว่า แผนการตลาดตรงนี้น่าสนใจไหมจ่ายได้ไหมเสร็จแล้วผู้นำหลายๆท่านนะคะก็ประสบความสำเร็จจากแผนนี้หลังจากนั้นมาเราก็รันระบบด้วยเป็นระบบเทรนนิ่งนะคะ
อืม ครับ อืม อืมครับ
ระบบก็คือเป็นระบบที่ใช้ได้จริงก็อย่างที่คุณโดโด้เนี่ยได้นำระบบตรงนี้เข้ามาใช้
ครับ อืม
ค่ะ
ครับครับพูดถึงแล้วทางด้านคุณโดโดครับ
ครับ
ที่ปรึกษาพิเศษนี่ตรงนี้มีบทบาทหน้าที่ทำไงบ้างครับ
ครับ จริงๆเป็นที่ปรึกษาบริษัทครับ
อืมครับ
ก็ทำหน้าที่ก็คือคอยดูภาพรวมนะครับแล้วก็ที่สำคัญผมมีเขาเรียกอะไรอ่ะผมมีความรู้ความสามารถ
ครับ ครับ
ในเรื่องของการสื่อในวงการอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
ก็พยายามจะมาดูตรงนี้ว่าเราสามารถจะนำออกสื่อในรูปแบบไหนที่จะใช้ต้นทุนต่ำที่สุดแต่ให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุดและเป็นประโยชน์ต่อนักธุรกิจของบริษัทมากที่สุด
อืม อืม
นะครับแล้วก็ดูเป็นภาพองค์รวมโดยเฉพาะในเรื่องของที่เข้ามาก็คือในการใช้ระบบในการทำงาน
ครับ อืมเป็นระบบอะไรครับตรงนี้ครับ
เป็นระบบคือการทำงานเลยจริงๆครับ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ย หลายๆบริษัทนะครับจะมีสินค้า
ครับ อ่าครับ
มี input แล้วก็ output
อ่าครับ
แต่ตรงกลางที่เป็น process ในการทำงานหายไปแต่แต่ละคนแต่ละทีมจะมี
อืม อืมครับ
process ยังไงไม่เป็นไรแต่ของบริษัทเราต้องการให้
ครับ
process หรือกระบวนการในการทำงานเป็นรูปแบบเดียวกัน
อืมครับ
คือ input output แล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีทางเชื่อม
ครับ
พอเมื่อมีทางเชื่อมปุ๊บแล้วมีระบบการทำงานหรือระบบปฏิบัติการแบบเดียวกันปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันจะง่ายในการเจริญเติบโตทางบริษัท
อืมครับ
เป็นไปในทางทิศเดียวกัน
อืมเป็นไปในทางเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับเป็นกระบวนการเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับผม
อืม อืมครับครับเรามีระบบตรงนี้เข้ามาช่วย
ใช่ครับ
ครับ
เป็นการช่วยให้สมาชิกทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม
ครับผม
ครับครับครับ คุณก้อยครับเมื่อเปิดตัวช่วงแรกนี่ เรามีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือเปล่าครับ ช่วงเริ่มต้น
อ๋อ ช่วงเริ่มต้นเหรอคะปัญหาและอุปสรรคเนี่ยเยอะมาก
ครับ อืมครับ
เยอะมากเลยแต่ไม่ท้ออย่างที่บอกว่าวันนี้เราทำงานเนี่ยเราทำด้วยอุดมการณ์และเราวันนี้
อืมครับ
ก็คือ โดยปกติคนทำงานเนี่ย
ครับ
จะต้องเจออยู่แล้วแน่นอนก็คือปัญหา
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วพอหลังจากที่เราเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยปัญหาเนี่ยจะทำให้เราเรียนรู้และพัฒนาต่อยอดอย่างตลอดถามว่ายากไหมบอกได้เลยว่าก่อนที่จะเข้ามาอยู่
ครับ
ในด้านของมุมของการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย
อ่าครับ
เพราะเราไม่เคยทำในด้านนี้มาก่อนเราเคยทำแต่ผู้นำ
อืม ครับ ครับ
ก็ใช้เวลาปรับตัวเนี่ยอยู่หลายเดือนเหมือนกันแต่ก็หลังจากนั้นมาเราก็รู้ทิศทางแล้วว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ย
ครับ ครับ
มีไว้ให้แก้แต่ทุกปัญหาและหรืออุปสรรคเนี่ยจะใช้เวลาในการแก้เท่านั้นเอง
ครับ ครับแตกต่างไหมครับระหว่างการเป็นนักธุรกิจกับเจ้าของแตกต่างกันมากไหมครับ
บอกได้เลยว่า คน
คนละเรื่องเลยหน้ามือหลังมือ
ค่ะ และ
ครับ
ณวันนี้ต้องบอกนิดนึงตัวคุณก้อยเองเป็นเจ้าของธุรกิจ
ครับ
แต่ทำงาน ร่วมกับผู้นำ
อืมครับ
ทำให้วันนี้เรามีความมากกว่าคำว่า
ครับ
ไม่มีขีดกั้นหรือกำแพงกั้นว่านี่คือ
ครับ เราเข้าใจนักธุรกิจว่างั้นเลยครับเพราะเราอยู่ตรงนั้นมาก่อน
ค่ะถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อืมครับครับก็เลยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
อืมครับอืมครับแล้วทางด้าน 1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับไทม์ลี่
ก็ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตที่ เกินความคาดหมายเพราะว่าณปัจจุบันอย่างที่บอกว่าวันนี้เราได้ขยายสาขาเป็นสาขาที่2แล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ตรงนี้ทำให้เราคิดว่า ใน1ปีปีแรกเนี่ยเป็นปีที่ยากที่สุด
อืมครับ
สำหรับในความรู้สึกของตัวเองที่เป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายนะ
ครับ
ทีนี้ปีที่2ที่3เนี่ยคิดว่าไม่มีอะไรที่จะยากกว่านี้อีกแล้วแล้วก็อุปสรรคที่ผ่านๆมาเนี่ยเราคิดว่าปีแรกเนี่ยเราเจอมาหมดแล้ว
อืม อืมครับ
ทีนี้หลังจากปีที่2ที่3เนี่ยเป็นปีแห่งการเจริญเติบโตของไทม์ลี่จริงๆ
ครับครับครับคุณโดโด้ครับ
ครับ
เรานี่รู้ศึกษา MLM มาก่อน
ครับ
อะไรที่คิดว่าจะทำให้เอา MLM นี่ยั่งยืนครับคุณโดโด้ครับ
ต้องความเข้าใจครับ
ครับ
ความเข้าใจที่ถูกต้องของ MLM
ครับ
หลายคนจะเข้าใจผิดหมดเลยเพราะว่าเราถูกกระแส MLM ที่ผิดหรือเป็นกระแสสีดำ
อืม อืมครับ
มาตลอดคิดว่าสมัครวันนี้พรุ่งนี้รวย
อ่าประมาณนั้นครับครับ
<laughs> หรือมาสมัครแล้วไม่ต้องทำงานแล้วรวย
อ่าอืมครับ
มันไม่ใช่เลยนะครับ
ครับ
MLM จะยั่งยืนได้คือทุกคนต้องมีความเข้าใจหนึ่งคือการ MLM นะครับคือการใช้สินค้าดีแล้วบอกต่อ
ครับ อืม
เป็นการบอกต่อเท่านั้นเองแล้วก็ให้คนอื่นมาสมัครแล้วซื้อกับ
อืม ครับ
บริษัทนี้เองเพราะฉะนั้นหน้าที่มันจะมีอยู่2อย่างคือ
อืม ครับ
คุณออกไปสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวัง
ครับ
ให้ผู้มุ่งหวังสมัครเป็นสมาชิก
ครับ
แล้วก็ซื้อ2ก็คือสอนสมาชิกของตัวเองที่เป็น downline ให้ทำในข้อ1เป็นแค่นั้นจบ
ครับ อืม อืมครับ
แต่คราวนี้ทุกคนหลายหลายคนที่เราไปเจอหรือแบบบางกลุ่มเนี่ยจะเข้าใจว่าสมัครใช้เงินเท่าไหร่อ่ะแล้วเมื่อไหร่ได้เงินคืน
อืมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
หรือบางคนก็ซื้อของไปเยอะๆแล้วเอาไปขาย
ครับ ครับ
มันไม่ได้ MLM ไม่ใช่การขายของแต่เป็นการบอกให้คนมาใช้ของ
ครับ อืม
เช่นเดียวกับเราภายใต้สายงานของเรา
อืม อืมครับ
นี่อย่างนี้แหละครับถึงจะยั่งยืน
ครับครับแสดงว่าผู้นำหรือแม่ทีมของทางไทม์ลี่นี้จะถูกสอนอย่างนี้ทุกคน
ถูกต้องครับ
อืมครับคุณก้อยครับแล้วปัจจุบันนี้บรรดาผู้นำหรือแกนนำที่ประสบความสำเร็จของเรานี่มีประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็คือตอนนี้นะคะผู้นำของเรานะคะมีประมาณ
ครับ
เป็นหมื่นคนครับ
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นคนแล้ว
ครับ
อืมครับ
ก็มีผู้ประสบความสำเร็จนะคะ ต้องบอกว่าผู้ประสบความสำเร็จของเราก็จะมีหลาย
ต้องถามว่าคำว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
คืออะไรอ่า
อ่ามีเริ่มมีรายได้เข้ามา
อ่า อ่า
จากธุรกิจของไทม์ลี่ครับ
ในของ Timely